ชวนทำเมนูปลาย่างง่ายๆ inspire จากการ์ตูนสุดฮิตเรื่อง Spy X Family กันค่ะ ได้ดูการ์ตูนแล้วอินมากวันนี้ต้องขอจัดเมนูตามบ้างแล้วค่ะ และเข้าครัววันนี้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นโมเดิร์นและกระทะ Gladiator Pro จาก Seagull นะคะ ก็หมุนไปเลยค่ะ ใช้เป็นไฟระดับกลางนะคะ จากนั้นก็ใส่เนยจืดลงไป ส่วนปลาในการ์ตูนจะเป็นแบบทั้งตัว แต่วันนี้ขอใช้เป็นปลาดอลลี่ที่แล่เอาแต่เนื้อนะคะ พอเนยละลายแล้วก็เอาปลาลงไปย่างได้เลยค่ะ แล้วจะปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยแค่ 2 อย่างพอนะคะ จริงๆ แล้วปลาใครชอบชนิดไหนก็เอามาย่างแบบนี้ได้เลยค่ะ จะลองเปลี่ยนเป็นปลาแซลมอนหรือปลากระพงก็ได้นะคะ จากนั้นก็ปรุงรสทั้งสองด้านแล้วก็ย่างไปจนเขาสุกเลยค่ะ เท่านี้ก็ไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟกับผักสลัดและเลมอนได้เลยค่ะ ชิ้นนี้จะกินเลย ส่วนอีกชิ้นจะเก็บไว้ในกล่องใส่อาหารสีชมพูสุดน่ารักใบนี้นะคะ ยิ่งเพิ่มความอินการ์ตูนเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เหมือนกับได้กินเมนูอาหารจากในเรื่อง ไปพร้อมกับตัวการ์ตูนโปรดของเราเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจกล่องใส่อาหารสีชมพูสุดน่ารักใบนี้ หรือจะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นโมเดิร์นกับกระทะ Gladiator Pro ใบใหญ่จุใจ ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่ กดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะคะ